สวัสดีครับ วันนี้มีผลงานหลังใหม่มานำเสนอนะครับ หมู่บ้านทาวน์แอนด์คันทรี่ ถนนสังฆสันติสุข หนองจอกนะครับกทม หลังนี้จะเนื้อที่ สิบหก ตารางวานะครับ แต่เราจัด ออปชั่นแบบเต็มๆครับ พื้นที่น้อย แต่จัดแน่นครับ สวยงาม ตามสไตล์ ตามสเต็ป นะครับ กระเบื้องแบบแน่นๆนะครับ ลงจอดรถ ห้องโถง ห้องโถงนี่สไตล์ล็อบบี้โรงแรมเลยนะครับ ห้องโถง โถงไฟดาวไลท์ สามสเต็ป กระเบื้องทั้งหลังครับ ด้านในจะเป็นห้องครัว ห้องครัวนะครับ ห้องครัว แล้วมีห้องนอนครับห้องนอนอยู่ด้านหลัง สำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สามารถขึ้นลงบันไดได้หรือไม่ก็เด็กวัยรุ่นที่ชื่นชอบการความเป็นส่วนตัวนะครับ บันได บันไดเป็นบันไดปูนนะครับ บันไดปูนปูกระเบื้องแข็งแรงมาก นะครับ ฝ้าเราเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ด หกมิลแข็งแรงครับโดนน้ำก็ไม่เป็นไร ดูห้องนอนกันครับ หลังนี้จะสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว ครับ สวยครับ ถ่ายกันยามเช้า หลังคาเปลี่ยนใหม่หมดครับ ดูห้องด้านหลังกันมีห้องน้ำนะครับใหญ่ๆ ห้องด้านหลังนะครับ มีฝ้าหลุมสเต็ปโรงแรม นะครับ ใครได้ไปถือว่าโชคดีครับ ด้านหลัง เป็นสเต็ปท้องทุ่งครับ มีบ่อปลา มีทุ่ง มีโอโซน บรรยากาศยามเช้า สวยงามมากครับ สนใจทักมาเลยครับ ราคาไม่แพงครับ